นะครับ วันนี้มาอยู่กันที่ซอยราชบูรณะหนึ่งนะ ก็เป็นถนนที่จะเข้ามาทางสวน สิบห้า นาทีประจำเขตราชบูรณะครับ ซึ่งเป็นสวน สิบห้า นาทีที่มีการตกแต่งแบบญี่ปุ่นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ถือเป็นสวนที่มีความเอกลักษณ์มาก นี่ครับ ก็มองไปตรงนี้ก็จะเห็นบรรยากาศของวิถีชีวิตชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็จะมีสะพานพระรามสามโดดเด่นอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีวัดดาวคะนองนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสับสวน สิบห้า นาทีครับ แต่ท่านโดยสำนักงานสำนักงานเขตราษฎร์บูรณะครับ ก็มีชาวบ้านอะไรมาพักผ่อนเยอะอยู่นะ มาดูว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ครับสวน สิบห้า นาที ตกแต่งเป็นแบบซุ้มประตูญี่ปุ่นเลยนะ นี่ครับสวน สิบห้า นาทีเขตราษฎร์บูรณะบริเวณซอยราษฎร์บูรณะหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ เป็นนโยบายของชัชชาติสิทธิพันธ์ครับ เก้าด้านเก้าดีครับ สร้างสวนทุก สิบห้า นาทีริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็เดิมทีเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะ แต่ก็ได้ทำการปรับปรุงขึ้นมา รีโนเวทให้กลายเป็นที่สวยๆสำหรับเช็คอินและมาท่องเที่ยวได้ อ๋อ ชื่อเสาโทริอิครับ เชื่อมต่อถึงศาลเจ้าแม่ทับทิมเป็นสิ่งสักการะของประชาชนครับ ก็จะเป็นจุดดึงดูดและอัตลักษณ์ของเขตครับ เสาโทริอินี่ก็ผมว่าเป็นจีนไม่ก็ญี่ปุ่นนะครับ ก็คงในแนวนี้ครับ ดูจากสถาปัตยกรรมแล้วนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์ของแถบนี้ครับ ก็เลยสร้างจำลองขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ก็มีป้ายแสดงความเป็นมาให้ดูด้วยนะสวัสดีครับ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปนะ โห ตกแต่งจากฝาขวดใช่ไหมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด นี่ครับ ก็จะเป็นรูปดาวนะ ใช่จริงนะ ตกแต่งจากฝาขวด ว้าว เป็นการตกแต่งโดยใช้วัสดุรีไซเคิลครับ ก็เป็นลักษณะของต้นไม้ที่สวยงามอยู่นะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เลยเข้าใจทำนะเนี่ย นี่ครับ ก็จะเป็นสวน สิบห้า นาทีราชบูรณะครับ มีเรือเป็นฉากหลังนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาอลังการมาก แล้วก็มีไม้เป็นเก้าอี้นั่งพักครับ แล้วนี่ครับ พอมองเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ทะลุไปเลยสวยมากเป็นประมาณนี้เลยนะ ได้ยินเสียงหมาเลยสตันนิดนึง นี่ครับก็เป็น จากเสาไฟนะฮะก็ทำเป็นเอาฝาขวดน้ำมาประดับแล้วก็เป็นแบบอือหือ สร้างอัตลักษณ์ขึ้นมา ก็มีคนมาตกปลาแล้วก็ดูวิวริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเพียบเลยนะ นี่ฮะโชคดีสวนสิบห้านาทีราชบูรณะ มีเก้าอี้ศาลาให้นั่งพักผ่อนนะแล้วก็ ตกใจหมด สวนสิบห้านาทีริมแม่น้ำเจ้าพระยา ครับก็เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปหาศาล ศาลเจ้าแม่ทับทิมกันด้วยนะ นี่ก็จะตรงเข้าไปในแนวแนวเสาโทริอิอะไรนี่เลย เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆกันก่อน นี่ครับก็จะมีเรือหางยาวเรือเรื่องนี้เป็นวิถีชีวิตทางน้ำนะ ก็ตรงนั้นก็จะตรงไปทางสะพานพระรามเก้ากับทศมราชันครับผม นี่ครับก็ เป็นบรรยากาศสวยๆนะ ของแม่น้ำเจ้าพระยาของกรุงเทพของเรา นี่ก็จะเป็นเสาของฝาขวดนะ นี่ครับโชคดีเราจะเดินไปกันเลย เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบสวยๆเลยนะ ก็จะมีดอกไม้ตกแต่งครับ แล้วก็มีเสาไฟด้วย เพื่อความปลอดภัยตลอดทางแล้วก็มีเรือสำหรับนักท่องเที่ยว จอดอยู่นะ ลมก็ค่อนข้างแรงนะเป็นสัญญาว่ามีฝน แล้วก็แสดงบรรยากาศริมแม่น้ำด้วย โอเคมาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราดูแม่น้ำเจ้าพระยาอีกสักนิดนึง นี่ครับตึกธนาคารกสิกรไทยกับสะพานพระรามเก้าเด่นเลยครับแล้วก็เสาไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมาก ไปไปกันต่อ อันนี้ก็เป็นท่าเรือเข้าไปยังเรือท่องเที่ยวนะ ส่วนใหญ่ก็มาแวะเข้าห้องน้ำตรงนี้แหละครับ โอเคเราก็ใกล้ถึงแล้วนะ ถึงแล้วครับศาลเจ้าแม่ทับทิมตั้งอยู่ริมน้ำเลยครับ นี่ แล้วก็มองออกไปก็จะเป็นบรรยากาศของเรือ ขนส่งสินค้าสะพานกรุงเทพกับสะพานพระรามสามแล้วก็แนวตึกสูงกรุงเทพช่วงเอเชียทีค โอเคครับก็ เป็นต้นพิกุลทองนะ นี่ครับศาลเจ้าแม่ทับทิม นี่น่าจะเป็นคลองดาวคะนองถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวมีอะไรแก้อีกที เข้ามากราบสักการะกันได้นะ นี่ครับก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ทับทิมครับที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาอย่างยาวนาน กระจกก็สะท้อนไปเห็นถึงสะพานกรุงเทพครับ อย่างสวยอะ แต่นี่ครับมองมาก็จะเห็นบรรยากาศของสวนสิบห้านาทีคร่าวๆครับ ก็จะเป็นแนวของเสาต้นโทริอิขนาดใหญ่ลึกไปเลยนะ มองนี้ก็เป็นเรือหางยาวครับเข้าไปทาง ดาวคะนองคลองดาวคะนองนะฮะแล้วก็ สะพานกรุงเทพครับวัดดาวคะนองอยู่ตรงข้ามครับ เป็นวิถีชุมชนเนาะ ขอบคุณมากครับ ตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นสุดสวนแล้วเนาะ ก็จะไปยังเขตที่เป็น โรงงานอะไรที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัวแล้ว The Planet Cruise นี่ครับมองไปยังศาลเจ้าแม่ทับทิมครับ มาเที่ยวกันได้นะ ถือว่าตกแต่งได้อย่างมีเสน่ห์แล้วก็ สร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีอีกจุดหนึ่งเลย ก็จะประมาณนี้เลย